จากคุณผู้หญิงที่ทานยาคุมกำเนิดค่ะ เฉพาะเวลาที่คบกับฝ่ายชาย และมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน พอเลิกคบก็เลิกทาน การทานยาคุมแบบทาน ๆ หยุด ๆ จะมีผลต่อสุขภาพหรือมดลูกของผู้หญิงไหมคะ
อันนี้ที่จริงไม่มีฮะ
อ๋อ
มันยาคุมกำเนิดก็ต้องต้องรับประทานไปเป็นเป็น
ประจำ
ตลอดเป็นประจำนะฮะ
อ๋อ
คือยายาคุมนี้ไม่ได้ผลิตมาเพื่อจะให้ใช้ชั่วคราว
อ๋อครับ
แต่ว่าชั่วคราวก็หมายถึงว่ากินเป็นแผงคือหมายความว่าไม่ใช่ว่าวันนี้จะนอนกับแฟนแล้วกินยาคุม
อ๋อ
พรุ่งนี้ไม่นอนก็ไม่กินอันนั้นมันไม่ใช่
อ๋อ ครับ
นะฮะ
ฉะนั้นเอ๊ะ
ในกรณีเช่นนี้เนี่ย
อืม
ถ้าทานเป็นช่วงคะอาจารย์เช่นว่าหกเดือนนี้มีความสัมพันธ์ก็อาจจะทานอยู่หกเดือน
ใช่ใช่ คือคืออันนั้นเป็นช่วงเป็นเดือนเดือน
แล้วก็เลิก ค่ะ
ไม่ใช่ว่าวันนี้
อืม
จะมีเพศสัมพันธ์ก็
ครับ
ก็ทานพรุ่งนี้ไม่ทานอะไรเงี้ย
ครับเป็นไปได้ไหมครับว่าผู้ที่เขียนจดหมายมาเมื่อสักครู่นี้เข้าใจไปว่าไอยาเขาเรียกว่ากินคุมเพื่อฉุกเฉิน
เอออันนั้นไม่ใช่ยาคุมกำเนิด
อ๋อนั่นไม่ใช่ยาคุมนะฮะอ๋อ
ในฮะอันนั้นถือว่าจริงๆก็เป็นการคุมกำเนิดแบบหนึ่งนะฮะแต่เป็นแบบที่เราไม่แนะนำนะครับ
เข้าใจแล้วฮะ
แนะนำก็คือเป็นยาคุมกำเนิดที่มีแผงหนึ่งยี่สิบเอ็ดเม็ดหรือยี่สิบแปดเม็ด
เข้าใจ
ค่ะ
ที่ที่ที่เป็นแบบปกติทีนี้กรณีนี้เนี่ยยาคุมกำเนิดนี่เขาตรวจสอบแล้วว่าไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเขาถึงยังให้ให้ใช้ได้เคยมีประเทศหนึ่งประเทศญี่ปุ่น ไม่ยินยอมเลยที่จะให้ใช้คุมยาคุมกำเนิด
แบบฉุกเฉินนะนะคะ
ไม่ว่าจะแบบธรรมดาหรือแบบฉุกเฉินก็ตามไม่
อ๋อเหรอฮะปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ฮะกฎหมายนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อ สามสี่ ปีนี้เอง
อ๋อครับ
เพราะสมัยก่อนเขาใช้แต่วิธีการหลักคือร้อยละแปดสิบเก้าเนี่ยเป็นถุงยางอนามัยอย่างอย่างเดียวยาคุม
อ๋อ
อืม
ไม่มีใครคิ้วเอายาคุมเข้าไปในประเทศถือว่าเป็นเอายานอกกฎหมายเข้าไปแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเพราะว่ามีการติดตามมาระยะพอสมควรก็พบว่ายายาคุมกำเนิดนี้ไม่ได้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพนะแม้ว่าบางคนนะฮะที่ทานยาจะมีลักษณะทางผิวหนังบ้างอย่างเช่นเป็นฝ้าขึ้นมานะฮะแต่ว่าอันตรายที่ร้ายแรงนั้นไม่มีในกรณีอย่างนี้เนี่ยทานทานหยุดหยุดเนี่ยอันตรายก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่
อ๋อ อ๋อครับ อืม
นะครับยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เพราะว่าโอกาสที่จะรับเอาฮอร์โมนเพราะพวกนี้เป็นสารแปลกปลอมเป็นฮอร์โมนฮะ
อ๋อ ครับ
ทำเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาให้เหมือนกับฮอร์โมนในร่างกาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อร่างกายเองเขาจึงสร้างเองอยู่แล้วถึงแม้ทานเข้าไปก็ไม่ได้แปลกอะไรมันก็มันก็คือสิ่ง เปรียบเสมือนกับไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในผลประสิทธิผลในเรื่องของการคุมกำเนิดนั้น
ครับ
อาจจะมันก็อยู่ที่ว่าเขาเขาอยู่ระยะไหนคือ คือขอโทษที่ไม่ได้มีโอกาสซักถามนะฮะ
ครับ
ถ้าซักถามสมมติว่าอยู่กันสามเดือนห้าเดือนแล้วรับประทานสามเดือนห้าเดือนอันนั้นไม่มีปัญหาแล้วไม่คือไม่เกิดการตั้งครรภ์แต่
ค่ะ
อืม
ถ้าว่าวันนี้จะนอนแล้วกินพรุ่งนี้ไม่นอนไม่กินอันนั้นอันนั้นมีปัญหาแน่นะฮะเพราะว่า
อืม
ยาคุมกำเนิดมันมันไม่ได้เอามาให้สำหรับทานเป็นช่วงสั้นๆสองสามวัน
เข้าใจ
นะครับแต่ว่าอย่างที่ ท่านพิธีกรพูดถึงว่า มันมียาคุมกำเนิดประเภทที่ว่าพอมีเพศสัมพันธ์แล้วมากินตามหลัง
อ่าฉุกเฉินแบบฉุกเฉิน
อันอันนั้นเนี่ยคือก็นิยมนิยมพอสมควรนะครับแต่ว่าเราไม่แนะนำเพราะว่าคุณภาพประสิทธิผลมันไม่ค่อยดี
ครับ อืม
ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่ายา morning after คือหมายถึงว่านอนคืนนี้ตอนเช้าก็กินยาคุมซะนะครับก็ได้ผลพอสมควรนะครับ
ครับ
คือแต่ไม่ใช่ยาคุมประเภทเดียวกันนี้นะครับ
เข้าใจแล้วเป็น
ค่ะ
ถ้าถ้าจะเอาประเภทเดียวกันกินก็ได้แต่ต้องเพิ่มขนาด
คนละประเภทกันเลย
อืม
นะฮะเช่นเคยกินหนึ่งวันคืนละเม็ดนี่นะก็อาจจะเป็นคืนละสองเม็ดนะครับแต่ต้องกินภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากมีเพศสัมพันธ์
อืม ครับ
นะครับแต่อันนั้นจะมีผลแทรกซ้อนนะส่วนใหญ่ก็จะ มีคลื่นไส้อาเจียนนะครับ
ครับ
Mambo number five. Five. Five.